8 อาหารคนเป็นกรดไหลย้อนไม่ควรกินสำหรับอาหารอย่างแรกนะคะ ที่คนเป็นกรดไหลย้อนไม่ควรกิน ได้แก่ไขมัน เพราะว่าอาหารพวกมันๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกฟาสต์ฟู้ดช็อกโกแลตนะคะหรืออาจจะเป็นพวกไขมันอิ่มตัวสูงก็ได้เช่นเนยนมหรือไขมันอื่นๆที่ได้จากสัตว์นะคะรวมไปถึงกะทิด้วย พวกนี้เนี่ยจะทำให้อาการกรดไหลย้อนเนี่ยมีขึ้นมาได้อีกนะคะ ข้อ 2 เครื่องดื่มที่มีความเป็นกรดหรือมีแก๊สมากไม่ว่าจะเป็นชากาแฟ น้ำอัดลม โซดา เครื่องดื่มชูกำลัง รวมไปถึงอาหารที่รสจัดไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวหรือเผ็ด และถั่ว พวกนี้นะคะจะทำให้น้ำย่อยในกระเพาะของเราเนี่ยมากขึ้น ข้อ 3 เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะแอลกอฮอล์เนี่ยจะไปมีผลต่อการเปิดปิดของหูรูดที่กั้นระหว่างตัวกระเพาะอาหารกับหลอดอาหารทำให้กรดเนี่ยมีโอกาสที่จะไหลย้อนขึ้นมาได้มากขึ้น ข้อ 4 อาหารที่มีกรดมากไม่ว่าจะเป็นผลไม้รสเปรี้ยว น้ำส้มสายชู รวมไปถึงซอสมะเขือเทศ เพราะพวกนี้จะทำให้กรดในกระเพาะเยอะขึ้น ข้อ 5 ผักที่มีกรดหรือแก๊สมาก พวกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นหอมหัวใหญ่ หอมแดง กระเทียม พริกไทย พริกสด หรือว่าใบสะระแหน่ รวมถึงผักอื่นๆนะคะที่เป็นผักดิบเนี่ย ก็จะทำให้กรดในกระเพาะของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทำให้เรามีอาการแสบร้อนกลางอกได้ ข้อ 6 อาหารหมักดอง ไม่ว่าจะเป็นผักกาดดอง ผลไม้ดอง หรือรวมไปถึงพวกปลาร้ากิมจิ หน่อไม้ดอง พวกนี้นะคะ ก็จะทำให้แก๊สในกระเพาะของเราเนี่ยมากขึ้นทำให้เราเนี่ยมีอาการแน่นท้องได้ ข้อ 7 อาหารเสริมบางชนิดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันตับปลา น้ำมันกระเทียม วิตามิน E วิตามิน C หรือว่าสารสกัดจากกระเทียม พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้อาการของโรคนะคะกำเริบได้หรืออาจจะทำให้อาการของโรครุนแรงขึ้นค่ะ ข้อ 8 หมากฝรั่ง หมากฝรั่งเนี่ยเวลาเราเคี้ยวนะคะ มันจะทำให้น้ำลายของเราหลั่งออกมามากขึ้น แล้วพอน้ำลายหลั่งออกมามากขึ้น เราก็ต้องกลืนน้ำลายเข้าไปบ่อยขึ้นนะคะ พอเรากลืนน้ำลายเราก็ไม่ได้กลืนแค่น้ำลาย เพราะว่าเราจะกลืนลมลงไปด้วยตรงนี้นะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีอาการจุกแน่นได้ค่ะ